เมื่อชายผู้ถูกสังคมตราหน้าว่าขี้ขลาดหนีมาใช้ชีวิตอยู่ในเหมืองถ่านหินนรก แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนจิตใจดี มันเลยทำให้เขาได้กลายมาเป็นคนที่น่าเคารพนับถือของคนงานในเหมือง และจากนั้นไม่นานก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้น ซึ่งชายที่ถูกตราหน้าว่าขี้ขลาดก็ได้เสี่ยงชีวิตช่วยผู้คนได้จำนวนมาก จนเขากลายเป็นฮีโร่แห่งเหมืองนรก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องหายนะเหมืองพิหาร ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กลางทะเลที่มีแต่คลื่นลมเกรี้ยวกราด พายุโหมกระหน่ำลงมาอย่างหนัก กัปตันวิชัยจึงได้สั่งการให้ลูกน้องเตรียมรับมือในส่วนต่างๆ เพื่อให้เรือแล่นต่อไปได้อย่างปลอดภัย แต่ทันใดนั้นก็มีคนมาแจ้งว่าเรือรั่วเป็นรูขนาดใหญ่ ซึ่งพวกกะลาสีเรือก็พากันแตกตื่นตกใจ วิชัยเลยเรียกให้ทุกคนกลับมาประจำการ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ แต่ก็ไม่มีใครฟังคำสั่งวิชัยเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่าเรือได้รับความเสียหายเกินกว่าจะแก้ไขได้แล้ว พวกเขาเลยพากันหนีตายลงเรือชูชีพ ส่วนวิชัยในฐานะกัปตัน เขาก็ไม่อยากสละเรือและทิ้งผู้โดยสารไปแบบนี้ เขายังคงยืนอยู่บนเรือด้วยความสับสน ส่วนกะลาสีเรือก็ตะโกนเรียกให้รีบกระโดดลงมา ซึ่งสุดท้ายแล้ววิชัยก็หนีเอาชีวิตรอดออกมา และปล่อยให้เรืออับปางลงสู่ก้นทะเล หลังจากนั้นการสละเรือของวิชัยก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วอินเดีย เนื่องจากวิชัยมีพ่อเป็นถึงทหารเรือระดับสูง ที่เคยได้รับเหรียญกล้าหาญสูงสุด และเหรียญตราอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นการที่วิชัยกลัวตายเอาชีวิตรอดจากเรือ จึงสร้างความอับอายให้ครอบครัว และทำให้เกียรติทหารเรือของพ่อเสื่อมเสีย ซึ่งพ่อของวิชัยก็ถึงขั้นตัดขาดความเป็นพ่อลูก แถมยังไล่ให้วิชัยออกจากบ้าน และไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีกในส่วนของกฎหมาย วิชัยก็ถูกศาลทหารตัดสินความผิด และสั่งลงโทษด้วยการปลดออกจากตำแหน่ง พร้อมถึงยกเลิกใบรับรองต่างๆของวิชัย ซึ่งมันก็เท่ากับว่าเขาหมดอนาคตในสายอาชีพนี้ หลังจากพิจารณาคดีเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะพาวิชัยกลับออกไปทางด้านหลัง เนื่องจากหน้าศาลมีผู้คนที่โกรธแค้นวิชัยจำนวนมาก รวมถึงญาติผู้โดยสารที่เสียชีวิต ซึ่งถ้าหากวิชัยไปทางนั้น เขาคงถูกรุมประชาทัณฑ์แน่นอน แต่ทางด้านวิชัยกลับอยากลงโทษตัวเอง เขาเลยเดินไปให้ผู้คนสาปแช่งและทำร้าย เพราะเขาคิดว่าการทำแบบนี้มันจะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากฝันร้ายไปได้ แต่ไม่ว่าวิชัยจะทำยังไง เสียงผู้คนสาปแช่งและคำก่นด่า มันก็ตามหลอกหลอนวิชัยอยู่ตลอด จนเขาหมดความนับถือในตัวเอง และหมดแรงที่จะมีชีวิตต่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง วิชัยก็รับรู้ได้ถึงการมีชีวิตอีกครั้ง โดยเขาได้มาเป็นคนงานเหมืองถ่านหินนรก ซึ่งเป็นที่ที่วิชัยทำงานอย่างหนักมากๆ พอทำงานเสร็จ เขาก็จะหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แม้จะยังฝันร้ายอยู่บ้าง แต่ที่นี่ก็ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า มีความนับถือให้ตัวเองขึ้นบ้าง โดยในทุกครั้งที่เหมืองเกิดอุบัติเหตุ วิชัยจะเสี่ยงชีวิตลงไปช่วยคนงาน โดยไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลย ด้วยเหตุนี้ คนงานที่นี่จึงเคารพนับถือวิชัยมากๆ จากเดิมที่วิชัยเคยถูกรายล้อมด้วยผู้คนและคำด่าสาปแช่ง ในตอนนี้มันได้กลายเป็นคำยกย่องสรรเสริญ นอกจากเรื่องการทำงานแล้ว นอกเวลางานหากมีใครเดือดร้อน หรือถูกพวกนักเลงรังแก วิชัยก็จะเข้าไปช่วย ทำให้พวกนักเลงในเหมืองไม่ค่อยชอบหน้าวิชัยสักเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะวิชัยแข็งแกร่งมากๆ แถมเวลาที่เขาสู้ เขาก็สู้อย่างบ้าคลั่งอย่างไม่กลัวตาย ตัดฉากไปที่ภูริเจ้าของเหมืองสุดชั่ว เขาเป็นคนที่สนแต่ผลประโยชน์ เอาแต่จะได้ จนไม่เห็นหัวคนงานเลยสักนิด เหมืองที่นี่จึงเป็นดั่งนรก ที่คนงานต้องทำงานหนักเพื่อแลกค่าแรงเพียงน้อยนิด แถมยังต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพราะภูริไม่เคยลงทุนเสริมความปลอดภัยในเหมืองเลย พอมีคนเจ็บคนตาย ภูริก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ส่วนคุณภาพการรักษาของที่นี่ก็ย่ำแย่มากๆ เพราะห้องพยาบาลขาดแคลนทั้งพยาบาล ยาและเครื่องมือ ในวันหนึ่ง ราวี ซึ่งเป็นวิศวกรคนใหม่ ก็ได้มาแจ้งให้ภูริรู้ว่า อุโมงค์เหมืองหมายเลขสี่ไม่สามารถขุดต่อได้แล้ว เพราะมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำ มันจึงมีความเสี่ยงที่น้ำจะทะลักเข้ามาท่วมเหมือง และนั่นก็หมายถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ เพราะในเหมืองมีคนงานอยู่หลายร้อยคน แต่ไม่ว่าราวีจะเตือนยังไง ภูริก็ยังสั่งให้ขุดต่อ โดยไม่สนใจชีวิตคนงานเลย เพราะเขามีความคิดที่ว่าถ้าคนงานตายไปก็แค่หาคนใหม่มาแทน ซึ่งการที่ภูริทำแบบนี้ได้ มันก็เป็นเพราะพวกคนงานไม่สามารถต่อรองหรือเรียกร้องอะไรจากเขาได้เลย โดยที่ผ่านๆมา เมื่อคนงานมีท่าทีว่าจะแข็งข้อ หรือคิดจะรวมกลุ่มประท้วง ภูริก็จะรีบกำจัดคนงานพวกนั้นไป ด้วยเหตุนี้ แม้ว่าวิชัยจะเสียสละตัวเอง เสี่ยงชีวิตช่วยคนงานจากอุบัติเหตุไว้หลายครั้ง ภูริก็ไม่คิดที่จะตบรางวัลอะไรให้เลย แถมเขายังจะหาทางกำจัดคนอย่างวิชัยออกไป ตัดฉากไปที่ห้องพยาบาล ในวันนี้มีหมอคนใหม่เริ่มทำงานวันแรก เธอมีชื่อว่าสุดา ซึ่งการที่หมอเก่งๆอย่างเธอ ทิ้งงานจากโรงพยาบาลดีๆในเมือง แล้วมาทำงานเงินเดือนน้อยในที่แย่ๆแบบนี้ ก็เพราะเธอรู้ว่าคนงานเมืองที่นี่ต้องการหมอมากที่สุด โดยในตอนเธอยังเด็ก พ่อของเธอป่วยหนักกลางดึก ซึ่งที่หมู่บ้านก็ไม่มีโรงพยาบาล ส่วนคลินิกก็อยู่ไกลมากๆ ทำให้ในตอนนั้นชีวิตของเธอตกอยู่ในความสิ้นหวัง สุดาที่ยังเป็นเด็กทำได้แต่มองพ่อจากไปอย่างช้าๆและนับจากวันนั้น สุดาก็ตั้งใจเรียนให้ได้เป็นหมอ เพื่อที่จะมารักษาผู้คนในที่ที่ต้องการหมอ จะได้ไม่มีใครตายจากไปเหมือนพ่อของเธออีก ตัดฉากไปที่มังกัน นักโทษจอมเจ้าเล่ห์เขาและนักโทษคนอื่นๆถูกเกณฑ์มาใช้แรงงานที่เหมืองหิน แต่มังกันก็มักจะแอบอู้อยู่บ่อยๆ พอผู้คุมมาเห็น มังกันก็ถูกลงโทษให้ไปทำงานเสี่ยงตาย ซึ่งก็คือการวางระเบิด แต่มังกันก็ได้ใช้จังหวะที่ฝุ่นควันฟุ้งกระจาย แอบหนีผู้คุมไปได้สำเร็จ ซึ่งเขาก็ได้หนีขึ้นรถบรรทุกถ่านหิน ทำให้เขามาอยู่ที่เหมืองถ่านหินของภูริ มังกันเลยตัดสินใจมาเป็นคนงานเหมืองที่นี่ เพื่อเป็นการซ่อนตัวจากตำรวจ แต่แทนที่เขาจะอยู่ที่นี่แบบเงียบๆ เขากลับทำตัวกร่างไปทั่ว จนคนที่นี่เริ่มรู้จักเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชาโน แม่ค้าสาวช่างฝัน และเมื่อเธอได้เจอมังกัน เธอก็เตือนเขาว่านายจะกร่างกับใครก็ได้ ยกเว้นลูกพี่วิชัย นายจำไว้เลยว่าอย่าทำให้เขาโกรธเด็ดขาด ในวันหนึ่งราวีได้มอบหมายงานขุดในจุดที่ขุดยากมากๆโดยคนที่ทำได้ต้องเป็นคนที่ขุดเก่งและฉลาดในการทำงานไม่อย่างนั้นไม้ค้ำยันอาจพังลงมาได้ซึ่งงานที่ทั้งยากและเสี่ยงแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีคนงานอยากทำยกเว้นก็แต่วิชัยเขาเสนอตัวที่จะทำงานนี้แต่พวกนักเลงที่มีเรื่องกับวิชัยก็ได้ใช้จังหวะที่ทุกคนเลิกงานแอบไปพังไม้ค้ำยันจนทำให้หินถล่มลงมาปิดทางออกของวิชัยซึ่งวิชัยก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเพราะทุกคนเลิกงานไปหมดแล้วแต่ทันใดนั้นราวีที่ยังอยู่ในเหมืองก็ได้ยินเสียงของวิชัยเขาเลยขุดช่วยวิชัยออกมาได้ซึ่งวิชัยก็ได้รับบาดเจ็บเขาเลยถูกพาตัวไปห้องพยาบาลมันเลยทำให้เขาได้พบกับสุดาเมื่อสุดาได้เห็นแผลเธอก็บอกว่ามันค่อนข้างสาหัสตอนทำแผลจะเจ็บมากๆสุดาจึงจะฉีดยาชาให้แต่วิชัยก็บอกว่าไม่ต้องเปลืองยาชาความเจ็บปวดคือชะตาของผมทางด้านสุดาเมื่อได้ยินวิชัยพูดแบบนั้นเธอก็พอจะเดาได้ว่าวิชัยต้องมีปมในใจอะไรบางอย่างแน่นอนในขณะเดียวกันราวีก็ได้มารู้ที่หลังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิชัยเป็นฝีมือของกลุ่มนักเลงในฐานะวิศวกรเขาจึงได้ไปสั่งสอนพวกนักเลงแบบจัดหนักจัดเต็มเพื่อให้คนงานใต้การดูแลของเขาไม่กล้าที่จะก่อเรื่องอีก เมื่อใกล้สิ้นปีพวกคนงานก็ได้รวมตัวกันประท้วงเนื่องจากภูริจะให้โบนัสพวกเขาแค่เดือนเดียวแต่ไม่ว่าพวกเขาจะเรียกร้องยังไงจะตะโกนและโวยวายเสียงดังแค่ไหนภูริก็ไม่สนใจเลยสักนิดทันใดนั้นราวีก็เสนอตัวเข้ามาเป็นตัวแทนคนงานเพื่อเข้าไปคุยกับภูริแต่ราวีก็มีข้อแม้ว่าในระหว่างนี้คนงานทุกคนจะต้องรอกันเงียบๆและห้ามก่อความวุ่นวายเด็ดขาดหลังจากนั้นราวีก็เข้าไปเจรจาขอโบนัสให้คนงานเป็นจำนวนสามเดือนตามในสัญญาจ้างในตอนแรกภูริก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมแต่ราวีก็ทั้งเถียงทั้งตำหนิความใจดำอำมหิตของภูริโดยไม่เกรงกลัวว่าจะถูกไล่ออกจนในที่สุดคนเห็นแก่เงินอย่างภูริก็ยอมจ่ายโบนัสให้สามเดือนซึ่งเหตุผลที่ภูริต้องยอมทำตามที่ราวีขอแถมยังไม่ไล่ราวีออกก็เป็นเพราะภูริเห็นว่าคนงานทุกคนอยู่เงียบๆตามที่ราวีบอกอย่างเชื่อฟังหรือก็คือพวกคนงานเคารพนับถือราวีมากๆดังนั้นถ้าไล่ราวีออกคนงานหลายคนอาจออกตามเขาไป ในวันหนึ่งมังกันได้มาเจอวิชัยที่ร้านชาเขาเลยเข้าไปก่อกวนยั่วโมโหแต่วิชัยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมากเขาแค่แสดงให้มังกันได้รู้ว่าอย่ามายุ่งกับเขาอีกแต่มังกันก็ไม่ได้มีท่าทีกลัวเลยสักนิดแถมเขายังดูเหมือนจะชอบกับการที่ได้มีเรื่องกับวิชัยอีกต่างหากซึ่งหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาทั้งสองก็บังเอิญได้มาร่วมงานกันแต่ในขณะที่วิชัยตั้งใจทำงานมังกันกลับก่อกวนด้วยการยึดกุญแจรถแล้วก็ลงไปอู้งานที่ร้านข้างทางแต่ทางด้านวิชัยก็ไม่สนใจเขาต่อสายตรงเพื่อสตาร์ทรถแล้วก็ทิ้งมังกันไว้ที่ร้านคนเดียวในคืนหนึ่งมีคนงานป่วยหนักกลางดึกวิชัยเลยอาสาไปเรียกสุดามารักษาให้ซึ่งในระหว่างทางทั้งสองก็ได้พูดคุยกันและก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเริ่มมีใจให้กัน แต่ในขณะเดียวกันนั้น มังกันก็บังเอิญเห็นวิชัยสนิทสนมกับสุดา เขาเลยยั่วโมโหวิชัยด้วยการเข้าไปก่อกวน และข่มขู่สุดาถึงห้องพยาบาล เมื่อวิชัยรู้เรื่องนี้ เขาก็ไปหามังกันด้วยความเดือดดาล แต่ในระหว่างทางตำรวจก็ได้เรียกให้มาช่วยดูว่ามีคนหน้าตาแบบนี้มาที่เมืองหรือเปล่า เมื่อวิชัยได้เห็นรูป เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า คนที่ตำรวจกำลังตามจับคือมังกัน แต่วิชัยก็ได้บอกตำรวจไปว่าไม่มี เพราะเขายังไม่อยากให้มังกันถูกจับไป ก่อนที่เขาจะได้จัดการสั่งสอนมังกัน ให้สาสมกับสิ่งที่ทำกับสุดา เช้าวันต่อมา ในที่สุดวิชัยและมังกันก็ได้มาเจอกันอีกครั้ง ทั้งสองเดินเข้าหาอีกฝ่ายอย่างไม่เกรงกลัว จากนั้นก็เริ่มแลกหมัดแลกเท้ากันอย่างดุเดือด และไม่มีใครยอมใคร คนหนึ่งก็ดุดัน คนหนึ่งก็บ้าคลั่ง แต่ทันใดนั้น ราวีก็ได้เข้ามาห้ามทั้งสองไว้ การต่อสู้ในครั้งนี้จึงยังไม่มีผลตัดสินผู้แพ้ชนะ ตัดฉากไปที่นักข่าวสาวสวยคนหนึ่ง เธอเป็นเพื่อนสมัยเรียนของราวี ซึ่งเธอก็มาอยู่ที่เหมืองถ่านหินได้สักพักแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้มาในฐานะเพื่อนของราวี เธอมาในฐานะแขกคนพิเศษของภูริ โดยเธอเป็นลูกสาวเพื่อนสนิทของภูริ ซึ่งเธอก็ถูกเชิญมาที่นี่เพื่อเขียนข่าวดีๆให้ แต่หลังจากที่นักข่าวสาวได้มาเห็นความโหดร้ายในเมือง และได้เห็นความทุกข์และความสิ้นหวังของคนงาน เธอก็ตัดสินใจเขียนข่าวตีแผ่เหมืองนรกแห่งนี้ โดยไม่สนใจเลยว่ามันจะทำให้ภูริไม่พอใจ แถมเธอยังข่มขู่ภูริว่าเธอจะเขียนข่าวตีแผ่เรื่องนี้อีกร้อยครั้ง เพื่อให้รัฐบาลได้รับรู้ว่าเหมืองนรกนี้ควรถูกสั่งปิดไปซะ ทางด้านภูริก็โกรธมากๆที่เธอทำแบบนี้ แต่เขาก็เกรงใจเพื่อน เขาเลยทำได้แค่ไล่เธอออกไปพักที่อื่น นักข่าวสาวเลยไปขอพักอยู่กับราวี ซึ่งการที่ทั้งสองได้ใกล้ชิดสนิทสนมกัน มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปมากกว่าความเป็นเพื่อน ในขณะเดียวกันนั้น สุดาก็แสดงให้วิชัยรับรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง ซึ่งทางด้านวิชัยเองก็รักเธอ แต่เขาก็เจียมตัวเองว่าเป็นแค่คนงานเหมืองจนๆ ไม่คู่ควรกับคนดีๆอย่างเธอ แต่สุดาก็บอกว่าเธอรักวิชัยเพราะเป็นคนจิตใจดี และเธอก็ไม่ได้สนเรื่องชนชั้นฐานะ ตัดฉากไปที่ชาโน แม่ค้าสาวสวยประจำเหมือง เธอขยันทำงาน หาบเร่ขายของอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย โดยเธอมีความฝันว่าอยากเปิดร้านขายของเล็กๆของตัวเอง ซึ่งมันก็ต้องใช้เงินลงทุนพอสมควร แต่แล้วในวันหนึ่ง เธอก็บังเอิญไปเห็นประกาศจับมังกัน ซึ่งเขาก็มีค่าหัวนำจับสูงถึง ห้าพัน รูปี และด้วยเงินจำนวนนี้ มันก็สามารถเปิดร้านขายของได้สบายๆ เธอเลยรีบเดินทางไปแจ้งตำรวจว่ามังกันซ่อนตัวอยู่ที่เหมือง แต่ในระหว่างทาง เธอก็ถูกพวกนักเลงวิ่งไล่ตาม เพื่อหวังจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอ แต่โชคยังดีที่มีคนมาช่วยเธอไว้ และคนคนนั้นก็คือมังกัน ซึ่งเขาก็ได้เข้าไปสู้กับพวกนักเลงอย่างบ้าคลั่ง ไล่ต่อยไล่กระทืบพวกนักเลงจนเละ ส่วนทางด้านชานโนที่รอดพ้นความเลวร้ายมาได้ ก็เริ่มไม่แน่ใจว่าไปแจ้งตำรวจดีหรือเปล่า ซึ่งมันก็เท่ากับว่าเธอต้องเลือกระหว่างความฝันกับการตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างมังกัน หลังจากที่คิดทบทวนอยู่นาน ในที่สุดเธอก็เอาประกาศจับของมังกันไปเผาทิ้ง ในวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่เหมือง แต่ในครั้งนี้วิชัยไม่สามารถลงไปช่วยได้เหมือนทุกครั้ง เพราะอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่อนข้างรุนแรง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึงห้าคน เมื่อวิชัยได้เห็นแบบนั้น เขาก็ไปดักขวางรถของภูริ เพื่อตำหนิและด่าที่ภูริไม่เคยสนใจเรื่องความปลอดภัยของคนงานเลย ซึ่งวิชัยก็ได้บอกว่าความเห็นแก่เงินของคุณทำให้มีหญิงสาวต้องเป็นม่ายอย่างทุกข์ใจทำให้เด็กชายหญิงต้องกำพร้าพ่ออย่างน่าสงสารแต่ไม่ว่าวิชัยจะด่าและข่มขู่ยังไง ภูริก็เอาแต่พูดว่าการทำเหมืองมันต้องเกิดอุบัติเหตุเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าใครไม่พอใจก็ลาออกไปสิ เพราะไม่ว่ายังไง การที่ฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ทางด้านวิชัยเลยบอกว่า ถ้างั้นผมรับผิดชอบเอง หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก วิชัยคนนี้จะไปฆ่าคุณแน่นอน ตัดฉากไปที่ราวี เขาได้สั่งให้คนงานเจาะช่องเล็กๆที่ปลายอุโมงค์เพื่อตรวจสอบว่าสภาพดินข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจากการตรวจสอบดินที่เจาะออกมาได้ก็เต็มไปด้วยน้ำ แถมยังเป็นน้ำที่มีแรงดันสูง ซึ่งมันก็อันตรายมากๆ เนื่องจากมันเสี่ยงที่น้ำจะทะลักเข้ามาทั่วเหมือง ราวีเลยสั่งให้คนงานหยุดการขุดไว้แค่นี้ก่อน จากนั้นก็ไปแจ้งให้ภูริรู้เรื่องนี้ แต่ก็เหมือนอย่างเคย ภูริสนใจแต่การทำเงิน ราวีและข่มขู่ไปว่าจะแจ้งเรื่องนี้ให้รัฐบาลรู้ แต่ทางด้านภูริก็ไม่ได้กลัว เพราะดูเหมือนว่าเขาจะมีแผนอะไรบางอย่าง โดยเขาได้สั่งให้ทำการขุดต่อไป จากนั้นก็เรียกวิชัยให้มาหา แล้วก็เสนอตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายสวัสดิการให้วิชัย พร้อมทั้งจะขึ้นเงินเดือนให้ตามที่ต้องการ แถมด้วยบ้านและรถส่วนตัว แต่ข้อเสนอดีๆแบบนี้ก็แลกกับการที่วิชัยจะต้องกำจัดราวีออกจากเหมือง หรือก็คือภูริจะใช้วิชัยเป็นเครื่องมือในการกำจัดราวี เพราะถ้าวิชัยเป็นคนทำ คนงานจะเชื่อฟังวิชัย และจะไม่ก่อเรื่องอะไรกับการที่ราวีออกไป แต่ก็แน่นอนว่าคนจงใจใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดอย่างวิชัย ไม่มีทางเห็นแก่เงินและความสุขสบายแน่นอน มันเลยทำให้แผนกำจัดราวีของภูริพังไม่เป็นท่า ตัดฉากไปที่ราวี หลังจากที่เขารู้ว่าภูริสั่งให้ขุดเหมืองต่อ เขาก็จะไปห้ามคนงาน แต่ในระหว่างทางราวีก็ถูกพวกนักเลงดักทำร้าย ซึ่งพวกมันก็ถูกภูริจ้างมา แต่ในขณะที่ราวีกำลังแย่ วิชัยก็ได้เข้ามาช่วย และเขาก็ได้สั่งสอนพวกนักเลงด้วยความเดือดดาล จนพวกนักเลงพากันหนีตายออกไป หลังจากนั้นไม่นาน วิชัยและมังกันก็ได้มาเผชิญหน้ากันโดยบังเอิญ และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาอยากจะสู้กันเพื่อตัดสินแพ้ชนะให้มันจบๆ แต่ทันใดนั้น มังกันก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยชีวิตนักข่าว จากอุบัติเหตุสายลำเลียงถ่านหินชำรุด ทางด้านวิชัยเลยตะโกนสั่งให้หยุดเครื่อง แต่กว่าเครื่องจะหยุด มังกันก็ถูกถ่านหินตกลงมาทับจนอาการสาหัสยังดีที่วิชัยช่วยพาเขามาส่งที่ห้องพยาบาลได้ทัน ซึ่งสุดาก็ได้ทำการรักษาให้ โดยในการรักษาก็ต้องใช้เลือดจำนวนมาก วิชัยเลยอาสาที่จะเป็นคนให้เลือดมังกัน หลังจากที่มังกันหายดี เขาก็ได้มารู้ที่หลังว่าวิชัยเป็นคนที่ช่วยชีวิตและให้เลือดเขา ซึ่งมังกันก็ซาบซึ้งและอยากขอบคุณมากๆ แต่ในระหว่างทางที่จะไปหาวิชัย เขาก็ถูกตำรวจจับไปซะก่อน ตัดฉากไปที่เหมืองที่นั่นเริ่มมีน้ำซึมเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแต่ภูริก็ยังคงสั่งให้ทำการขุดต่อราวีเลยไปขอลาออกกับภูริแล้วก็บอกว่าเขาจะพาคนงานลาออกไปด้วยจากนั้นราวีก็รีบไปเรียกให้คนงานทุกคนออกมาจากเหมืองแต่ทันใดนั้นเองน้ำปริมาณมหาศาลก็ได้ทะลักเข้ามาท่วมเหมืองอย่างรวดเร็วทางด้านวิชัยเมื่อได้รู้เรื่องนี้เขาก็รีบไปจัดการภูริตามที่พูดไว้เขาไล่ทุบไล่ตีภูริด้วยความโกรธแต่ทันใดนั้นวิชัยก็คิดขึ้นมาได้ว่าบทลงโทษที่สาสมกับคนชั่วๆอย่างภูริก็คือการเข้าไปทนทุกข์ทรมานในคุกในขณะเดียวกันมังกันที่ถูกขังอยู่ก็ได้ยินเรื่องน้ำท่วมเหมืองจากชาวบ้านเขาเลยแหกคุกออกมาแล้วก็รีบกลับไปที่เหมืองซึ่งเขาก็จะลงไปช่วยคนงานด้วยกันกับวิชัยตัดฉากไปที่ราวีเขาได้ใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมในการประเมินสถานการณ์แล้วก็นำทางคนงานเพื่อหาทางหนีไปที่ปลอดภัยส่วนทางด้านวิชัยก็ได้มาเจอคนงานอีกกลุ่มซึ่งที่ตรงนั้นก็มีน้ำท่วมสูงจนออกไปไหนไม่ได้แต่ทันใดนั้นวิชัยก็สังเกตเห็นว่าที่ผนังอุโมงค์มีน้ำซึมมาเยอะมากๆวิชัยเลยขุดให้ผนังพังเพื่อให้กระแสน้ำช่วยพัดออกไปจากที่ตรงนั้นจนในที่สุดวิชัยก็สามารถนำทางคนงานมาถึงที่ลิฟต์ทางออกแต่ระดับน้ำที่ขึ้นสูงอย่างรวดเร็วมันก็ทำให้คนงานตกใจกลัวพวกเขาเลยแย่งกันขึ้นลิฟต์จนทำให้สลิงขาดแต่ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งผูกลิฟต์ไว้กับรถบรรทุกจากนั้นก็ใช้แรงรถดึงลิฟต์ขึ้นมาทำให้คนงานในเหมืองสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ ตัดฉากไปที่มังกันในระหว่างทางที่เขาและคนงานกำลังลุยน้ำเอาชีวิตรอดออกมาก็มีผนังอุโมงค์จุดหนึ่งกำลังจะถล่มลงมามังกันเลยเสียสละชีวิตตัวเองเข้าไปดันผนังเอาไว้เพื่อยื้อเวลาให้คนงานได้หนีออกไปตัดฉากไปที่ราวีเขานำทางคนงานมาจนใกล้ถึงทางออกแต่ทันใดนั้นหินก็ถล่มลงมาทับขาราวีซึ่งหินมันก็หนักเกินกว่าจะยกได้ราวีเลยบอกให้คนงานรีบหนีออกไปเพราะระดับน้ำกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นไม่นานวิชัยก็ได้กลับมาช่วยราวีซึ่งเขาก็ทุ่มกำลังทั้งหมดที่มีพยายามยกก้อนหินใหญ่ออกจนในที่สุดขาของราวีก็หลุดออกมาได้และหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็หนีขึ้นมาจากเมืองได้แบบหวุดหวิดการเสียสละและความกล้าหาญของวิชัย ราวีและมังกันสามารถช่วยคนงานได้หลายชีวิตและสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมาก็คือคำขอบคุณและความเคารพนับถือนอกจากนี้สำหรับวิชัยแล้วสิ่งล้ำค่าอีกอย่างที่เขาได้รับในครั้งนี้ก็คือความภาคภูมิใจของพ่อแม่ซึ่งสุดาก็เป็นคนติดต่อหาพ่อแม่ของวิชัยเพื่อให้พวกท่านทั้งสองได้มาเห็นว่าลูกชายของพวกท่านเป็นคนที่มีเกียรติและเป็นคนดีมากๆความกล้าหาญสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการอบรมสั่งสอนไม่ได้เกิดขึ้นจากการฝึกฝนหรือเกิดจากภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแต่ความกล้าหาญเกิดจากจิตใจของผู้เสียสละเกิดจากความตั้งใจที่จะปกป้องคนที่รักสุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าหากคุณเป็นวิชัยคุณจะสละเรือเพื่อเอาชีวิตรอดหรือไม่ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ